โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ เราเคยมีความรู้สึกไหมคะว่า สิ่งที่เราอยากจำมันกลับลืม ไอ้สิ่งที่เราไม่อยากจะจำมันก็ยังจำได้เสียอีก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast หัวข้อในวันนี้จะพูดถึงเรื่อง Output นะคะ Output จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเรียนแล้วสมองไม่จำ แต่ถ้าเราสามารถส่งต่อมาเป็น Output ได้ แล้วก็ทำให้เราสามารถจดจำเรื่องราวนั้นได้ดีขึ้นนะคะ ถ้าเราเป็นคนที่เรียนอะไรมากมาย แต่จำไม่ได้สักที เขาก็แนะนำนะคะว่าให้ลองสร้าง output จากสิ่งที่เราเรียน แล้วเราจะรู้สึกแปลกใจว่าทำไมถึงจำได้ไม่ลืม ผู้ที่รักการเรียนรู้หลายคนนะคะ มักจะประสบปัญหาเดียวกันก็คือเรียนแทบเป็นแทบตาย แต่จำเนื้อหาไม่ได้สักที เมื่อจำไม่ได้ พอถึงตอนที่จะใช้ความรู้นั้น ก็ใช้ไม่เป็น เสียเวลาเรียนรู้แทบตาย แต่ไม่ได้อะไรเลยก็ว่าได้ค่ะ อาจารย์ชิออน คาวาซาบะ จิตแพทย์และนักเขียนชาวญี่ปุ่นนะคะ เขาได้แนะนำวิธีการแก้ปัญหา ด้วยการสร้างเอาท์พุต ก็คือการนำความรู้ที่เราได้เรียนไปออกมาใช้ให้บ่อยๆ ไว้ในหนังสือที่ชื่อว่า The Power of Output ค่ะ อาจารย์ชินออนอธิบายไว้ว่า การเรียนรู้เกิดจาก เป็นการนำข้อมูลเข้าสมองที่เรียกกันว่า Input ก่อนที่เราจะส่งต่อ Output ได้ เราต้องมี Input ก่อนใช่ไหมคะ Input ก็จะมาจากการดู การฟัง ข้อมูลความรู้ที่เข้ามาแล้ว ก็ต้องมีบ้านให้มันอยู่ใช่ไหมคะ บ้านที่มันอยู่ ก็คือสมองนั่นเอง ส่วนที่เก็บความจำระยะสั้น มันจะอยู่ในบ้านหลังนี้แค่ สองถึงสี่ สัปดาห์เท่านั้นนะคะ แล้วมันก็จะอันตรธานหายไป ถ้าอยากให้มันอยู่ในสมองนานๆ เขาก็มีเคล็ดลับมาฝากนะคะ ข้อที่หนึ่ง ต้องนำความรู้นั้นออกมาใช้ให้ได้สามครั้งภายในสองสัปดาห์ค่ะ หากทำเช่นนั้นได้ สมองจะรับรู้ว่ามันคือข้อมูลสำคัญ แล้วก็จะย้ายบ้านให้มันใหม่นะคะ ให้มันอยู่อย่างสมฐานะที่มันสำคัญ คือย้ายมันอยู่ในสมอง ส่วนที่เป็นความทรงจำระยะยาว การนำข้อมูลออกมาใช้ เราจึงเรียกว่าการสร้างเอาท์พุตค่ะ ซึ่งการสร้าง output ที่เขาแนะนำไว้ก็จะมีสามทางด้วยกันค่ะ หนึ่ง เป็น output แรกที่น่าสนใจนะคะ นำไปเล่า output ทางที่สองนะคะ นำไปเขียน และ output ทางที่สาม นำไปลงมือทำเลยค่ะ เป็นการใช้ข้อมูลผ่านการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อ อาจจะเป็นปาก มือ หรือร่างกายก็ได้ค่ะ ซึ่งต้องใช้ประสาทสั่งการให้มันเคลื่อนไหว เกิดเป็นความจำของกล้ามเนื้อ ซึ่งเป็นความพิเศษ เมื่อจำได้ครั้งหนึ่งแล้ว จะจำได้ไม่ลืม อย่างเช่น กรณีของการขี่จักรยานนะคะ เริ่มต้นในการขี่ก็ต้องฝึกฝนอยู่นานเลยใช่ไหมคะ แต่เมื่อเราฝึกฝนจนสามารถขี่จักรยานได้แล้ว ต่อไปก็จะขี่ได้ตลอดเลยค่ะ ข้อที่สองนะคะ ทุกครั้งที่เราเรียนรู้อะไรมา ต้องนำไปใช้ค่ะ เมื่อได้ Input ก็ต้องสร้าง Output ทุกครั้งนะคะ ไม่ว่า Input นั้นจะมาจากการดู การฟัง หรือการเรียนรู้ เราก็ต้องสร้าง Output ให้เกิดขึ้นทุกครั้งค่ะ ถ้าเราสามารถทำเช่นนี้ได้เรื่อยๆ ก็จะเกิดวงจรการพัฒนาทำให้คนคนนั้นเก่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ ข้อที่สาม อัตราส่วนที่เหมาะสมของ Input และ Output Input สามส่วนต่อ Output เจ็ดส่วนค่ะ นั่นหมายความว่าต้องนำข้อมูลที่เอาเข้ามา สร้างให้เกิด Output ให้ได้สองเท่า แล้วจะจำสิ่งที่เรียนได้นาน เมื่อจำได้สมองก็จะหยิบข้อมูลนั้นมาใช้ได้ทันทีที่เราต้องการค่ะ การงานก็ทำได้ไวคล่องแคล่ว เป็นคนที่มีประสิทธิภาพ ความสำเร็จทั้งหลายก็จะตามมาได้เลยนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ เมื่อทำ output แล้วต้องหา feedback เพื่อพัฒนาตัวเอง ทุกครั้งที่ทำ output ต้องถามตัวเองว่าทำไมถึงทำได้ดี ทำไมถึงทำแล้วผิดพลาด แล้วครั้งต่อไปต้องทำอย่างไรให้ดีขึ้น เคล็ดลับก็จะมีอยู่สี่ข้อ ถ้าเราสามารถทำตามได้ ก็ได้ประโยชน์อย่างมากมายเลยนะคะ ประโยชน์ที่ได้รับก็คือ หนึ่ง จดจำความรู้ที่เรียนมาได้อย่างแม่นยำ สอง พฤติกรรมการเรียนรู้ของเราจะเปลี่ยนไปค่ะ สาม เกิดผลงานที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น สี่ เกิดการพัฒนาตัวเองแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ ห้า สนุกกับการเรียนรู้ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่หก เกิดผลสำเร็จที่ชัดเจนค่ะ นั่นก็คือเคล็ดลับสี่ข้อในการสร้าง output ของอาจารย์ชิออน ลองนำไปใช้ดูนะคะ ถ้าอยากประสบความสำเร็จในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง เป็นเคล็ดลับสี่ข้อในการสร้าง output จาก input ที่นำเข้ามานะคะ ไม่ว่าเราจะเรียนรู้อะไร หรือรับรู้สิ่งนั้นมา จากการฟัง จากการดู หรืออื่นๆที่เป็น input เข้ามา อย่าลืมสร้าง output ให้เกิดเป็นสองเท่าด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันโสดถัดไป สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast